เผ็ดกำลังดีรวมๆแล้วโอเคนะครับผมทำง่ายๆ สวัสดีครับเสือโหยเข้าครัวคลิปนี้มาทำกะเพราเบคอนกินกันนะวัตถุดิบก็ไม่มีอะไรมากทำกะเพราธรรมดาเบคอนเหลือน้ำซอสดีก็เลยอยากลองดูว่าถ้ากะเพราเบคอนเอาน้ำซอสมาทำกับเบคอนเนี่ยผัดกะเพราแล้วมันจะรสชาติเป็นไงนะครับเดี๋ยวไปดูกัน โอเคเดี๋ยวผมหั่นไม่เล็กมากนะครับกลัวมันจะหดมาเยอะนะ ขอแกะมันหน่อยแล้วกันจะได้ไม่ไปแกะข้างใน โอเค เดี๋ยวเราจะผัดเบคอนก่อนเหมือนกับเนื้อ
ก็ต้องลองต้มวัน
ไม่ใช้มันเยอะนะเพราะว่าคิดว่ามันจากแฮมมันจากเบคอนเนี่ยมันน่าจะออกมาเยอะอยู่แล้วเราจะใช้น้ำมันแค่เคลือบกระทะเฉยๆอ่ะควันเริ่มขึ้นแล้วนะครับ ไปเลยผมใส่น้ำมันไว้น้อยอยู่แล้วนะก็เลยไม่ได้เททิ้ง ไม่ไฟแรงไปจริงเพราะวันนี้โอเคเดี๋ยวผมจะรอให้มันออกมาสักแป๊บแล้วเดี๋ยวเราก็จะใส่พริกลงไปทอดกับเบคอนลองทำสูตรคล้ายๆกับกะเพราเนื้อสับนะครับผมคิดว่ารสชาติจะมาเป็นยังไง มาครับผู้ช่วยครับขอพริกกระเทียมหน่อย พอพริกเริ่มหอมแล้วเราก็จะคลุกเบคอนไปเลยนะครับ พอเริ่มทัชเชยแล้วก็จะมาถูกทางแล้วนะโอ้โหตอนนี้สีสวยนะครับสีสวยมากมาขอน้ำซอสหน่อยน้ำซอสสูตรเด็ดผัดกับอะไรก็อร่อย โอ้โหทุกคนเห็นในภาพแล้วเป็นไงหน้าตาดีมากนะ เพิ่มไฟหน่อยใส่ใบกะเพราเลยครับ โอเค ว้าว ปิดไฟ ทุกคนหน้าตาเป็นยังไงครับคอมเมนต์มานะว่าโอเคเรียบร้อย คาดว่าคงอร่อยมากไปใส่จานครับ เรียบร้อยนะครับผัดกะเพราใส่เบคอนเป็นสูตรทดลองเฉยๆนะเผื่อว่าอร่อยจะได้เอามาใส่ในเป็นเมนูร้านแล้วมาชิมกันว่ารสชาติมันจะเป็นยังไง มีความเค็มของเบคอน ความเค็มของเบคอนมันตัดซอสกะเพราผมทิ้งหมดเลยเผ็ดกำลังดีเบคอนก็เค็มอย่างเงี้ยนะรวมๆแล้วโอเคนะครับผมทำง่ายๆใครอยากไปลองทำก็ทำได้แต่คุณต้องมีซอสผัดของผมนะก่อนนะนี่จะทำรสชาติคล้ายๆกันนะครับผมใครมีอะไรคอมเมนต์เข้ามาถ้าอยากผมทำอะไรลองคอมเมนต์มาคุยกันอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ผมด้วยนะถ้าเกิดเห็นว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์วันนี้ไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ